คุณผู้ชมครับเดินทางมาสู่คู่สุดท้ายครับต้องบอกว่านี่คือความมันของมวยไทย Battle น้องกายฮะ
ใช่แล้วครับนี่นะครับเรียกได้ว่าบนเวทีมวยไทย Battle แห่งนี้ครับอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ
สองต่อสองคะแนนในตอนนี้
ใช่ครับเรียกว่าตอนนี้ตีตื้นมาเท่ากันนะครับแต่ยังไม่ใช่นะครับยกนี้ครับยังมีสองแต้มรออยู่นะฮะ
เงื่อนไขง่ายนิดเดียวครับคุณผู้ชมครับ คู่ต่อไปนี้ค่ายไหนชนะเอาโล่เกียรติยศกลับบ้านพร้อมเงิน ห้าหมื่น ไปเลยนะครับถ้าเสมอกันแบ่งกันไปครับถือว่าเสมอกันไปเพราะฉะนั้นความมันอยู่ที่คู่นี้ครับ ตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับเราไปดูนักชกในคู่สุดท้ายครับในมุมน้ำเงินพิกัดน้ำหนักห้าสิบกิโลกรัมนักมวยจากจังหวัดศรีสะเกษวัยเพียงแค่สิบเจ็ดปีมวยเตะต่อยทรหดรุนแรงสถิติการชกห้าสิบไฟชนะสี่สิบสองแพ้แปดไม่เคยเสมอใคร
And the last warrior tonight represents Sisaket, seventeen years old. He has professional record of forty-two wins and eight losses.
และขอเสียงต้อนรับนักชกในมุมน้ำเงินจากจังหวัดศรีสะเกษ แผ่นฟ้าแกนไทย boxing ยิม
Ladies and gentlemen, he come from Sisaket in the blue corner. Please welcome Penfa Gentai Boxing Gym.
และนักชกในมุมแดงครับนักชกจากจังหวัดอุดรธานีวัยเพียงแค่สิบแปดปีมาด้วยดีกรีรองแชมป์ muaythai ตัดเชือกรุ่นห้าสิบกิโลกรัมสนามเดียวกับดาบทองพุ่มพันม่วง วันนี้เขาชกเวทีนี้ สถิติการชกแปดสิบเก้าไฟชนะหกสิบเสมอหนึ่งแพ้ยี่สิบแปดไฟ
And his opponent in the red corner represent Udon Thani. He had professional record of sixty wins and twenty-eight losses.
และขอเสียงต้อนรับนักชกในมุมแดงจากอุดรธานีเพชรน้ำดำรองสมัครอบจอุดรธานี
And ladies and gentlemen, he come from Udon Thani, eighteen years old. Please welcome in the red corner เพชรน้ำดำรองสมัครอบจอุดรธานี
มาถึงวินาทีนี้ต้องบอกว่า เป็นการชิงดำแล้วครับ The Battle ศึก ค่ายชนค่ายครั้งที่สิบครับประจำวันศุกร์ที่ สิบห้า กรกฎาคมระหว่างค่ายมวย รองสมัครองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีกับค่ายมวยแกลนไทย boxing ครับมาถึงคู่สุดท้ายคู่เอกนำรายการหรือว่าคู่ไฮไลท์ครับ
โอ้โหเหมือนจะแรงต้นครับสำหรับแกนไทย boxing นำ สองศูนย์ เจอตีเสมอ สองสอง ครับแต่ทางด้านค่ายมวยรองสมัครเนี่ยจะแรงปลายจริงหรือไม่เดี๋ยวดูคู่นี้กันครับเอาเลยครับ
อ่าคู่นี้คู่ที่ห้านะครับเพชรน้ำดำรองสมัครองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีกับแผ่นฟ้าแกลนไทย boxing ยิมครับห้าสิบกิโลกรัม
เจ้าแผ่นฟ้าครับปัจจุบันอายุ สิบเจ็ด ปีจากอำเภอโนนคูนจังหวัดศรีสะเกษครับนายกิติศักดิ์ภูติยาครับ ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรมาชกเวทีนี้เป็นครั้งแรกครับส่วนเจ้ามุมแดงครับเพชรน้ำดำชื่อจริงชื่อนายวิทยาคำลาครับจากอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีครับปัจจุบันอายุ สิบแปด ปีครับ เคยเดินทางมาชกที่เวที max สเตเดียม pattaya แล้วหนึ่งครั้งในมวยรอบนะครับ muaythai ตัดเชือกพิกัด ห้าสิบ กิโลกรัมครับเป็นรองแชมป์นะครับแพ้คะแนนให้กับดาบธงพุ่มพันม่วงครับในรอบชิงชนะเลิศ
โอ้โห เอาละครับในขณะที่ทางแผ่นฟ้านั้นเพิ่งจะมาเยือน max สเตเดียมครั้งนี้ครั้งแรกนะครับ
เอาเลยครับแบบนี้ น่ากลัวแล้วก็อันตรายครับสองแต้มจะตกเป็นของใคร
กรรมการผู้ว่าบนเวทีครับเป็นกรรมการสนธิยาไพรอนันต์นะครับให้คะแนนสามท่านนั้นมียอดยิ่งเกษรมาลาสน ชัยนาทหานวิเศษแล้วก็ใจดีรูปบางปลาสร้อยครับโอ้โหรูปร่างปาดหัวตัวเท่าเลยครับ
โอ้โหแหมเหมือนทางด้านนักชกมุมแดงนี่
จะ ลอยกว่านิดๆ
อ่าเอาเลยครับยังไงก็แล้วแต่ตัดสินกันที่อาวุธเนี่ย
โอ้โห
นี่ครับขึ้นมาถอดมงคลเลยครับปิดเกมครับ
ปิดเกม
สำหรับ
รองสมัคร
รองสมัครบุญปกครับ
อือวันนี้ทีมงานต้องบอกว่ามากันเยอะเลยครับไม่ว่าจะเป็น นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดคุณวิเชียรขาวคำนะครับคุณออสณอุดร แล้วก็เด็ดดวงปอพงสว่างหมาน้อยอุดร
สมเด็จสิทธิ์ออีกหนึ่งคนครับ
โอ้
โอ้โหนี่
ในขณะที่แกรนไทยนั้น มากันเพียบเหมือนกันครับ จากประจวบคีรีขันธ์
เอาละครับกรรมการสับมือชกเริ่มต้นยกแรกคู่ตัดสินครับ
ชิงดำ
เงินรางวัล ห้าหมื่น บาทพร้อมถ้วยเกียรติยศจะตกเป็นของค่ายไหนครับอุดรธานีหรือว่าประจวบคีรีขันธ์ครับ
คู่นี้ใครชนะเอาไปเลยครับโล่เกียรติยศพร้อมเงินรางวัล ห้าหมื่น บาทโอ้ยเกี่ยวและคืนด้วยขวาครับ
ต้องบอกว่าเดินทางมาถึงจุดจุดนี้ต้องบอกว่าไม่ยอมแพ้แล้วครับทั้งคู่โอ้โห
อ้าว
ตัดล่างจังหวะฝีมือครับ เจ้าแผ่นฟ้า
แผ่นฟ้าโอ้โห
สูงยาวเหลือเกินครับดูว่ายิ่งชกยิ่งตัวใหญ่ครับ
อย่า อ่า
เสียบ แต่เหลี่ยมตัวครับ
โอ้โหมีศอกสลับเลยครับแผ่นฟ้า แม่แกอาศัยลูกขยันครับพยายามเจาะล่างแล้วก็ต่อยหมัดครับ อือหือ
กับปั้นหลุดครับ อะไรแผ่นฟ้าเดินจิ้มลำตัวเจอสวนด้วยหมัดขวา ขยับ
เพชร
ดู
จังหวะของเพชรน้ำดำน้ำดำนั้นดูแก ฉกฉวยจังหวะได้ดีครับ
โอ้โหรูปร่างนี่ครับดูพอดูวงในนี่ชัดเจนเลยครับเสียบ อ่าเจ้าเพชรดำดำตีแต่ละทีครับ ดักถีบเอาไว้โอ้โห
โอ้ย
หมัดขวาครับ
สวนด้วยหมัดขวาจะแจ้งเหลือเกินอ้าวแล้วเล่นงานบริเวณก้านคอเลยครับเพชรน้ำดำแม่มาแบบ ไม่ซุ้มไม่เสียงเลยครับ
แม่ไม่ได้ทันตั้งตัวหายใจไม่ทั่วท้องเลยครับทีมงานศอกกลับอ่ะ โอ้โหกระโดดชกเลยครับแผ่นฟ้า
พยายามจะโชว์เลยครับโอ้ลูกนี้จาพนมเลยครับแม่มาแบบจาพนมเลยครับ กระโดดแล้วต่อยครับ
เล็กกว่าต้องลงทุนครับ ดักถีบหลุดเจอหมัด โอ้โหชกเข้าไปแบบนี้ครับ
อย่าหลุดอย่าหลวมนะครับโอ้ยแล้วมีศอกขวาครับเพชรน้ำดำ
ต่างฝ่ายต่างยอมกันไม่ได้ครับแต้มสุดท้ายสองแต้มสำคัญ
ต้องบอกว่าสู้เพื่อศักดิ์ศรีของค่ายเลยครับ หมาแล้วครับแข้งขวา
โอ้โห พยายามจะออกอาวุธหนักๆฮุกซ้ายหลุดครับเจอจับในทันทีเลยครับ อ่า แยกออกมาเดินลุยต่อดักทีเอาไว้ครับ
ดีครับดึงนิดหนึ่งนะครับเพชรน้ำดำอาศัยจังหวะและอาศัยสายตาโอ้ยแต่เจอศอกขวาเหมือนกันครับ
เอาละครับอยู่ที่ท่าทรหดครับนี่ฮะศอกซ้ายศอกขวาสั้นๆครับ เพชรน้ำดำ พยายามจะใส่ วงในครับดูครับโอ้สายตาดีครับดึงนิดเดียวครับ นี่ยับแล้วก็วางแข้งครับ
ดึงไม่ดึงเปล่ารอสวนด้วยครับ ถีบซ้าย ทำลายจังหวะไปก่อนครับเพชรน้ำดำแล้วก็นี่ครับ
โอ้โหดูครับอาศัยความยาวเจาะล่างขึ้นบนเลยครับเผลอเป็นไม่ได้ครับเด็กคนนี้
โอ้ ลักไก่เลยครับโอ้แต่เจอบาทาลูกพักเหมือนกัน
แผ่นฟ้า เหนื่อยโอ้
โอ้ย
ย
โอ้ยปิดจ็อบได้หรือเปล่าครับหมัดขวาอันนี้ครับ
สองแรงบวกครับ โอ้โหเอาแล้วครับ
โอ้เรียบร้อยเลยครับอืม
ไม่ไหวครับ โอ้ทำได้ครับแรงปลายครับเพชรน้ำดำครับ พาค่ายมวยรองสมัครองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีคว้าแชมป์สำเร็จครับ
โอ้โห
ด้วยคะแนนสี่ต่อสองครับโอ้โห จังหวะสองแรงบวกครับ
เรามาดูภาพช้าๆนะครับ นี่ครับโอ้ย รอจังหวะสวนอยู่แล้วครับ
เต็มเต็มกระโดงคางครับนี่ฮะ
อือ
โอ้โหจุดโฟกัสและมั่นใจครับดูฮะ
โอ้โห
อืม
คนต่อยนี้ต้องบอกว่ารู้แล้วครับว่าคู่ต่อสู้จะฟื้นหรือไม่ฟื้นครับ โอ้โห
เอาละครับคุณผู้ชมครับน็อกเอาท์ครับโอ้โหต้องบอกว่าหมัดเดียวครับเปี้ยงเดียวจอดเลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคู่นี้นั้นจะเป็นรางวัล Battle หรือ Super Battle
สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน ราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็ม max No prize ปุ๋ยโฟร์แมน
ไม่มีรางวัล Battle หรือ Super Battle นะครับน้องกายครับ
Uh, ladies and gentlemen, after one round of action and the winner by way of knockout, red corner.
มุมแดงเอาชนะน็อกเอาท์ไปครับแล้วก็ทำให้ค่าย รองสมัครอบจอุดรธานีเป็นแชมป์ในค่ำคืนวันนี้นะครับ
และในโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญหัวหน้าค่ายแกนไทย boxing คุณนพคุณตีถูกแบบครับ
และท่านหัวหน้าค่ายในมุมแดงนะครับท่านรองสมัครนะครับ คุณสมัครบุญปกครับรองนายกอบจอุดรธานี
และถัดไปครับขอเชิญประธานบริษัท max muaythai จำกัดนะครับคุณอาศิระเตาะเจริญสุข สำหรับรางวัลรองชนะเลิศครับจะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับขอเชิญคุณอาศิระเตาะเจริญสุขเป็นผู้มอบครับ
มุมน้ำเงินนะครับการไทย boxing ยิมนะครับ เป็นรางวัลรองชนะเลิศครับ
และนักชกผู้ชนะในวันนี้ครับจะได้รับเงิน ห้าหมื่น บาทขอเชิญคุณอาศิระเตาะเจริญสุขเป็นผู้มอบครับ
ให้กับค่ายอบจรองสมัครอบจอุดรธานีนะครับคุณสมัครบุญปกครับ
และสำหรับโล่รางวัล muaythai battle ศึกค่ายชนค่ายขอเชิญคุณอาศิระเตาะเจริญสุขเป็นผู้มอบให้กับ champion ครับผม คุณผู้ชมครับนี่ครับคือเสน่ห์ของ muaythai และความมันของ muaythai battle ศึกค่ายชนค่ายครับและตอนนี้ครับพักโฆษณาสักครู่เดียวครับ นี่นะครับคือความมันของ muaythai battle ศึกค่ายชนค่ายนะครับโอ้โหพี่สายครับ
ชัยชนะของมุมแดงนะฮะต้องบอกว่ามาทีหลังครับแต่ว่าแซงชนะได้แชมป์ไปเลยครับ
champion วันนี้ครับเป็นของรองสมัครอบจอุดรธานียิมนั่นเองนะครับผม
ครับผมและก็คุณผู้ชมครับเดี๋ยวจากนี้ไปติดตามกันต่อกับไฮไลท์
ไฮไลท์ครับยังมีครับ
ครับแล้วเดี๋ยวเราส่งต่อหน้าที่เลยนะครับวันนี้หมดหน้าที่ของเราสองคนแล้วนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับกับ muaythai battle ศึกค่ายชนค่าย
ค่ายชนค่าย
ครับนี่คือความมันความเร้าใจของ The Battle ศึกค่ายชนค่ายนะครับประเดิมคู่แรก นี่ครับแม่ทำท่าจะฉลุยนะครับแกรนไทย boxing ยิมอุดมเล็ก อือหือสวนด้วยหมัดซ้ายครับแล้วมีศอกซ้ายนี่ครับอือหือ ปิดฉากเลยครับยกที่สองดูครับ มันอกมั่นใจเลยครับพุ่งเข้าใส่แล้วก็อืมกดด้วยศอกซ้ายครับ ส่งร่างของสิงห์ภูพานนั้นร่วงเลยครับ นี่ครับดูกัน ช้าๆชัดๆครับอือหือ โอ้โหหายเก่งเลยครับมาถึงคู่ที่สองเพชรมงคลกับเด่นพยัคฆ์ครับ อ่าจังหวะสวนด้วยหมัดครับ เพชรมงคลนั้นออกมาลุยเลยครับแล้วถีบแล้วจังหวะนี้ครับโอ้โห ถีบแล้วแกพุ่งตัวเข้าใส่เลยครับเด่นพยัคฆ์ แล้วก็ต่อยด้วยหมัดซ้ายครับเต็มเต็มกระโดงคางเลยครับ หน้าสะบัดไปเลยครับนี่ครับพิษหมัด หลับกลางอากาศแล้วครับ เดินทางมาถึงคู่ของหานาทีกับยิ้มพิฆาต แลกกันสนุกจริงๆครับ ยิ้มพิฆาตนั้นพยายามจะลุย ในขณะที่หานาทีล็อกแล้วตีครับวงในของหานาทีนั้นเหนียวแน่นแข็งแรงแข็งแกร่งครับ ตั้งแขนสู้แล้วหมุนด้วยศอกกลับ โดนนะครับ ยิ้มพิฆาตก็พยายามเหลือเกินครับ นี่คือ The Battle ครั้งที่สิบศึกค่ายชนค่ายศึกแห่งศักดิ์ศรีครับวันนี้เวลาของรายการนั้นหมดลงแล้วครับผมปฐมวงศ์หัวนาลีพร้อมด้วยทีมงานกลับลาแฟนรายการไปก่อนครับพบกันใหม่ศุกร์หน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ